อ่าขอสวัสดีด้วยนะครับวันนี้เรามาเล่น เอ้ยวันนี้
Okay, squad. Command wants the computers up and running.
พบกับรายการ SharkGamer นะ
The colony's reactor was knocked offline by the swarm attack, so you need to find your way to the reactor core and get the juice back on in there.
ครับ SharkGamer ถุย และเกมที่คุณกำลัง รับชมก็คือ Alien Swarm นะครับอ่าและแขกเชิญแล้วคือวูเวนนะวูเวนสวัสดีครับ
เย้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมบุ๊กเป็นเกมเมอร์กับคุณ SharkGamer
เล่นตัวอะไรครับ
ตอนนี้ผมเล่นเป็นแอสซิสเตียน เอายิงทำเคี้ยอะไร
ไม่ได้
นี่เนื้อหา เนื้อหาของเกมนี้จะเล่าด้วยเรื่องเอเลี่ยนต่างๆนานามากมาย
ไม่เล่า
เรามาหาเรามาหาโหลดกันเล่นได้ใน Steam เอสเ
เป็นเกม
แบบคนจน คนจนที่มีอะไรกินเนี่ยก็มาโหลดเกมนี้ไปลองเล่นกันได้ ตอนนี้กูกำลังหนีอยู่
ไปไหนต้องรอกูด้วยสิฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะรอคุณ
ไปไม่ทันนะ
ชาร์ก เกมเมอร์ก่อนนะครับ
ไป
เราถึงที่ถึงที่หมายถึงหมายที่ ไปที่ safe house ดิ
กันคนด้วย
เออแน่นอนแน่นอนกูคุ้ม
อ่าผมเล่นช่างนะครับช่างที่ เอาไว้นี่
จะชั่งกิโลขาย มาเดี๋ยวคุ้มกันให้ไปไป
เล่นแรงเล่น ไม่เล่นนะไอ้สับปะรด
ไม่ได้แจกครับเกมนี้เราคัดสรรมาเป็นอย่างดี
เฮ้ยแจ็ครถข้าง แจ็คเว้ยกูเวนกูเวน
อะไร
เย้
ไปเข้าไปที่
เฮ้ยเริ่มน้อยแล้ว เอาละกูเวนบ๊ายบาย เจ้า
เอ้ย
โอ้ โอ้เจ็บเจ็บด้วย
เข้ามาดิ
อ่า อ่าเดี๋ยวหมอ
จบไป mission จบไปกับ mission แรกนะครับ
ชันแรงฟาดเนี่ย
ก็เป็น mission ไม่ใช่เหรอ
Great job, team. Power's on.
ชันครับ
Command is accessing the colony's computer
Good job ทีม
ดูในแผนที่ นะครับ
systems right now. Keep moving and we'll regroup up ahead.
Good job ทีม Good job ทีม Good job ทีม
เฮ้ย
เฮ้ยอ่า
อย่า
Okay, squad, word just came down from on high.
อ่า สามารถเขียน อย่างอื่นลงไปใน
Gonna be straight with you, it's all bad.
แผนที่นะครับ
แบบนี้ ครับ
Command didn't like what the colony's computer system had to say.
นี่นะโนบิตะ
Looks like the colonists are all dead.
เอา ให้เราไปไหนอีกวะเนี่ย
Means the infestation's out of control, and they've
ศิลปะ
เฮ้ย
decided to introduce the swarm to the
มา
ชาล็อกชา ล็อก
wonders of the nuclear age. They've uploaded detonation codes into the mine's
ยังไม่
Crazy Shark
nuclear excavation device.
ฉลามบ้า
Basically a thermonuclear warhead.
ยังไม่จบอีกเหรอวะ
They need to deliver it into the heart of the swarm's nest.
กูนึกว่าจบแล้ว เอา
Head toward residential, and I'll uh, see about finding you a path to the bomb.
แล้วให้กู เข้าไปทำ ที่อะ ไร
มามาตรง
ที่
อะไรยังมองได้จากแผนที่ครับว่ามีพวกมันไหมแล้วก็ดูมันจะมีจุดแดง
การดูแผนที่ครับ ปุ่มที่ใช้บังคับเกมคือ ดับเบิลยู เอ เอส ดี การเดินซ้ายเดินขวา และคลิกซ้ายคือยิงคลิก
เรายังไม่เจอ mini alien เลยครับ baby alien
คลิกขวาคือ วิ่ง วิ่งค้างเอา ระวังด้วยระวังด้วย
ดูแรงดูแรง
เกมนี้ต้องอาศัยความเป็นทีมเวิร์ก
ทีมไม่ work
ซึ่งตอนนี้พวกพวกกูก็ไม่มีทีมวงทีมเวิร์กครับ
รีบแก้
ที่
นะครับบูเบนเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้กูกำลัง
ประตูช้า
กูกำลัง
ช้า ช้า
จะชักประตูได้ได้เดี๋ยวผมจัดการเอาอะไรมาชักให้
เร็วเร็วเข้ามา
ซึ่งเกมที่เราถ่ายตอนนี้ เป็นบันดีมหานิยม
เฮ้ยแล้วทำไมมันล็อกประตูไม่ได้วะมันล็อกได้
ช่างแม่งไม่ต้องล็อกไป
เฮ้ยจะล็อกล็อกก่อนล็อกก่อน
จะเป็นชาวล็อกได้ได้
ล็อกก่อนข้างใน
คุณที่ รีบเก็บไอ้นั้น ไปเผาตรงนี้ครับ
เอา นักดับเพลิงมาแล้ว
เผาเผา เผาเผา
เอาเผาเลยครับเผาข้างหลังครับข้างหลัง
ระวังหลังระวังหลังระวังฉีดกูดิฉีดกูฉีดกู
ข้างหลังครับ
ฉีดกูดิ
เฉียดเฉียดโถยิง โดนทีเดียวตายแล้วครับเป็น โอ้เวนครับโอ้จะบวกกับติ่งหมาครับโอ้ โอ้ย อย่าอย่าออกมาอย่าออกมาเดี๋ยวจัดการให้
เข้ามุมแล้ว ไม่ได้แดกเหรอ
ไปครับไปครับตาม
ไป
ไปเลยครับพี่
อ๋อ
จัดการเอง
จะจบเกมแล้ว เอาเปิดดีไอ้สัตว์ เนี่ย
ไปไปจ่อประตูเดี๋ยวเฝ้าเอง เฮ้ยบุ๊บบุ๊บบุ๊บกระสุนเปล่า
จอไง กระสุนอะไรกูไม่มี เราตีบวก
เห็นเนี่ยเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวจัดการเอง
กูกำลังกดคอนอยู่ใช่ไหม ร้านไม่ได้แดก
มานี่ดิมานี่ตรงนี้ตรงนี้
กูไม่เอากระสุน
เจ้าเลือด
มีเหรอ
เล่นหอเว้ย
ใช่ เฮ้ยโอ้โห ถึงกับปลายถึงที่ตีนหมา ทำไมประตูไม่เปิดวะ
เปิดช้า
นี่จะต้องยำอีกใช่ไหม
เดี๋ยวเด็ก
เปิดแล้วเว้ย
น่ามันให้พิกอัพ
เปิดแล้วเว้ย
อู้
อู้เจ็บเก้
อู้ อู้
เออ ฝากลูกเมียข้าด้วยกูไปละ
ขอ
สู้อะ
อันนี้คือ mission แรก อ่า part แป๊บนึง ขอจบ part นี้ ครับ อ่าเดี๋ยวมาแป๊บนึงครับ cut